สวัสดีครับ ผมหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผมครับวันนี้คลิปเราก็จะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของดาวพุธย้ายนะครับผมรอบแรกของปี 2567 นะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นนะครับเรื่องของดาวพุธก็คือเลข 4 ของเรานั่นเอง เลข 4 ของเรานั้นเป็นตำแหน่งอะไรของแต่ละราศีก็จะมีเกณฑ์อุปสรรคต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นกันได้นะครับผม ดาวพุธนั้นในนิยามของโหราศาสตร์ก็คือเลข 4 เลข 4 นั้นหมายถึงอะไรบ้างอันดับแรกครับผมเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารนะครับผม เราสื่อสารจากคนที่ 1 ไปคนที่ 2 ผลลัพธ์มันไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับผม ผลลัพธ์อาจจะต้องชะลอลงไปหรือ จะต้องมีความสำเร็จมาทีหลังนะครับผม ส่วนดาวพุธอันที่ 2 จะให้เปรียบกับอะไรบ้าง เกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร ข้อมูลต่างๆนานานะครับผมการที่เราทำ survey ออกมาปุ๊บพิมพ์ใส่คอมพิวเตอร์อันนี้ก็เป็นข้อมูลเช่นเดียวกัน ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่เราจะเอาไป ส่งให้ผู้อื่นต่อก็จะเกิดปัญหา ความล่าช้า ทำแล้วผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เกณฑ์เหล่านี้ก็จะมาในช่วงนี้แหละครับผมตอนที่ดาว4นั้นดาวพุธเราตรงนี้เดินถอยหลังปัญหาก็เลยจะเกิดขึ้นตามมานะครับผม ดาว4ยังเปรียบกับอะไรได้บ้างนะครับผมดาว4นั้นเปรียบกับได้จริงๆเยอะมากมายเลยนะครับผม แต่อันนี้เป็นเกณฑ์หลักๆที่จะเกิดขึ้นพูดกันแล้วไม่เข้าใจ ปัญหาเอกสารมีปัญหานั่นนั่นนี่นี่ดาว4ยังเปรียบกับการเรียนรู้ก็ได้ครับผมการเรียนรู้ เรื่องบางอย่างอาจจะต้องใช้เวลานานกว่าเดิม ความสำเร็จต้องใช้เวลานานกว่าเดิมอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้ครับผม ดาว4ยังเปรียบอะไรได้อีกบ้างนะครับผมดาว4นั้นมันอยู่ที่สมองหมายถึงความคิดพลิกผันความคิดแปรเปลี่ยน อะไรพวกนี้ปุ๊บ พวกนี้จะประสบความสำเร็จช้าลงหรืออาจจะเป็น ทำให้มันผิดทางไปต้องหาทางให้มันถูกขึ้นต้องกว่าเดิม ก็สิ่งเหล่านี้แหละครับผมจะเกิดในช่วงวันที่ 21 มีนาถึง 17 เมษายนครับผมช่วงสงกรานต์ของเรากันพอดีนะครับผม บางอย่างต้องรอช้าไป แต่ละราศีดาวพุธของเรานั้นอยู่ในคนละตำแหน่งกันก็จะบอกได้ว่าดาวในตำแหน่งตรงนี้ของดาวพุธที่วางอยู่ก็จะเกิดปัญหาส่วนดาวที่มันวิ่งไปตำแหน่งอื่นนั้นแต่ละบุคคลก็จะมีไม่เหมือนกันนะครับผมเราก็จะตอบมากไม่ได้ตอบได้แต่ว่าเกิดจากเรื่องตรงนี้ มีเกณฑ์มาจากเรื่องตรงนี้นะครับผมของแต่ละราศีนะครับผมแต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละราศีนั้นก็มีเกณฑ์อะไรกันบ้างนะครับผมโอเคครับก่อนจะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมเพื่อให้เป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกท่านด้วยครับ ครับสำหรับชาวราศีกรกฎกันบ้างครับผมชาวราศีกรกฎนั้น ดาวพุธถอยหลังนะครับผมมีเกณฑ์อะไรกันบ้างนะครับผม ชาวราศีกรกฎนั้น ดาวพุธนั้นประจำอยู่ในเรือน วินาศแล้วก็เรือนสหัชชะนะครับผม ทั้งสองอันนี้พุ่งไปที่สุภะ สุภะนะครับผมก็จะเกิดผลกับตรงสุภะนั้น หรือเกิดวินาศหรือเกิดตรงสหัชชะนะครับผม ในเรือนวินาศนั้นก็คือ อันดับแรกเลยนะครับผม ความเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผมมีเกณฑ์ที่จะเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยเกิดขึ้นครับผม ก็ดาวสี่เป็นประจำดาวพุธของเรานั้นประจำอยู่ตรงนั้นนะครับผม ก็ให้ระวังเรื่องของการรับประทานอาหารเกิดขึ้นได้นะครับผมท้องอืดท้องเฟ้อระบบย่อยอาหารต่างๆนานาก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้โรคฟันปวดฟันเกิดขึ้นได้ อันดับต่อมานะครับผม พอดาวในภพวินาศนั้นของความเจ็บป่วยนั้นวิ่งไปอยู่สุภะนะครับผมก็ให้ระวังอะไรบ้างสุภะนั้นคืออะไรสุภะนั้นคือความสำเร็จ สุภะนั้นคือผู้หลักผู้ใหญ่เราก็แปลประมาณนี้นะครับผมความสำเร็จของเราเป็นยังไงปุ๊บตอนนี้ดาวสี่มาทำให้เกิดความสำเร็จนั้นน้อยลงกว่าเดิมนะครับผมในเรื่องของการติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมดาวสี่การพูดการจา ระวังให้เกิดการ เข้าใจผิดเกิดขึ้นได้นะครับผมเอกสารที่ยื่นให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องมาแก้ไขนะครับผมใช้เวลาดูกับมันดีๆ คิดก่อนพูดนะครับผมดูรายละเอียดในพวกเอกสารก่อนดีๆนะครับผมต่างๆนานาเหล่านี้ เพราะว่าความสำเร็จตอนนี้มันไม่เกิดภพสุภาพนั้นจริงๆเป็นภพที่ดีมากนะครับผม โอเคมาต่อ ดาวพุธในตำแหน่งนี้ พอเลื่อนมาในตำแหน่งต่อมาก็คืออีก2ตำแหน่งก็คือภพสหัชชะนะครับผมดาวพุธประจำสหัชชะของ ราศีกรกฎ ภพสหัชชะก็คือภพอะไรบ้างญาติพี่น้องกัน ลูกพี่ลูกน้องเพื่อนฝูงการเดินทางติดต่อสื่อสาร ก็การพูดการจากับพี่น้องญาติพี่น้องกันนะครับผมอาจจะเกิดความเข้าใจผิดเกิดขึ้นได้นะครับผม ก็ให้ระวังเรื่องของคำพูดให้ดีเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปเพราะว่าดาวสีของเรานั้นไม่เดินหน้าตอนนี้ถอยหลัง อาจจะเป็นเรื่องของเอกสารก็เช่นเดียวกันนะครับผม มีเอกสารที่ต้องเอาให้กันอันนี้เอาลืมมาเอามาอีกแล้ว ก็ทำมาก็ผิดอะไรลักษณะนี้เดี๋ยวต้องว่ากันทีหลังคือ step แรกก็ชอบไม่จบสักทีต้องไป step ที่2 step ที่3นะครับผม เพราะว่าวิ่งเข้าไปในภพสุภะด้วยการติดต่อการทำงานกันเป็นทีมสหัชชะ การทำงานกันเป็นทีมตอนนี้ปัญหาอยู่ที่เราละเราชอบทำเอกสารผิดชอบทำอะไรก็ผิดนะครับผมมาไม่ตรงเวลาไม่ตรงเวลานัดอะไรลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะครับผม ความสำเร็จก็ต้องล่าช้าออกไปนะครับผมฉะนั้นการตรงเวลาคิดก่อนพูดแล้วก็ รายละเอียดของเอกสารก็ทำให้ดีนะครับผมไม่งั้นชาวราศีกรกฎจะต้องทำหลายรอบอยู่ดี มาลองมาเป็นเรื่องของการเดินทางบ้างครับผมการเดินทางจะสุภะไหมการเดินทางมันไม่สุภะเนี่ยครับผมการที่เราต้องเดินทาง นั่งรถไปหลายๆชั่วโมงเพื่อไปทำงาน มันคงไม่ดีเท่าไหร่ถ้ามันจบยากมันคุยกันแล้วเข้าใจกันผิดมันเสียเวลาเปล่าๆนะครับผมฉะนั้นเตรียมคำพูดเตรียม ทุกอย่างกันไว้ให้ดีๆเตรียมเอกสารกันไว้ให้ดีๆการทำงานก็จะได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่ดีนะครับผมอันนี้ก็คือ รายละเอียดของชาวราศีกรกฎที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นมาได้นะครับผมฉะนั้น ก็ ไตร่ตรอง ช้าๆไว้ก่อนนิดหนึ่งรายละเอียดดีๆทุกอย่างอยากให้มันผ่านไปให้ด้วยดีนะครับผมไม่เป็นไปตามดาวพุธที่บอกกันมานะครับผมครับแล้วก็ระวังเรื่องของการทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะดาวพุธวิ่งเข้าตรงสุภะผู้หลักผู้ใหญ่ก็อย่าไปทะเลาะกับเขาอย่าไปอะไรกับเขานะครับผม โอเคครับผมส่วนวิธีการแก้ปัญหานะครับผมตามหลักแบบสายมูนะครับผมก็ไปดูเลยนะครับผมตรงที่ดาวสี่นะครับผมดาวพุธของเรานั้น เป็นมีดาวมีพระประจำวันเกิดนะครับผมเป็นปรางอุ้มบาทนะครับผมถ้ามีเวลานะครับผม หาเวลาไปทำบุญ ให้พระอุ้มบาทพระประจำวันเกิดวันพุธนะครับผม ผมเชื่อว่าสิ่งที่ดีๆนะครับผมจะเกิดขึ้นได้นะครับผมจากร้ายมากก็จะร้ายน้อยเป็นการแก้เคล็ด อะไรอย่างนี้ทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับผมประสบมากับตัวเองแล้วผมเชื่อว่าตรงนี้ช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมขอให้ชาวราศีกรกฎทุกๆท่านโชคดีครับ
ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับราศีต่างๆนะครับผมครับเดี๋ยวก่อนจะ จบกันเดี๋ยวผมอีกนิดนึงนะครับผมต่ออีกนิดนึงให้ก็คือ ดาวพุธที่ย้ายเข้ามาในภพ ลัคนาตัว เขาเรียกอะไรนะภพวินาศของดวงเมืองตัวนี้นะครับผม ก็จะส่งผลให้เกิดอีกหลายๆอย่างสำหรับเป็นเรื่องของภาพรวมทั่วๆไปนะครับผมมีดาวราหูมีดาวเกต แล้วก็มีดาวอาทิตย์ แล้วก็ดาวพุธเกิดขึ้นนะครับผมมันมาจากตำแหน่งไหนบ้างนะครับผม ดาวนี้ดาวอาทิตย์มาจากปุตตะบุตรบริวาร ดาวสี่มาจากสหัชชะ ดาวสี่ตัวนี้มาจากอะไรมาจากอริ ดาวแปดมาจากอะไรมาจากภพ ลาภะของเมืองนะครับผม ส่วน9เป็นดาวเกตทำให้มันอะไรมันมากขึ้นกว่าเดิมราหูนั้นพอเข้ามาอยู่ในภพ วินาศของเมืองนะครับผมวินาศของเมืองตัวนี้ก็คือดาว พฤหัสนั่นคือหมายถึงกฎเกณฑ์หมายถึงกรอบระเบียบต่างๆแล้วก็มือ ในภพวินาศนั้นก็ที่เราแปลกันก็คือโรงพยาบาลคุก สถานที่มัน เอาเด็กๆเข้าไปอยู่นะครับผมแล้วก็ พวก เกี่ยวกับศาสนาก็ได้เช่นเดียวกันดาวราหูเราตอนนี้มาเจอดาวเก้าของเราก็เลยทำให้ออกฤทธิ์เต็มที่ อันธพาล คนที่ชอบอยู่นอกกรอบก็จะออกมามากกว่าเดิมทำผิดศีลธรรม ผิดกฎหมายอะไรมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ก็จะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผม มาจากอะไรภพปุตตะ บุตรบริวารนะครับผมก็ชั่วโมงนี้ดูกันให้ดีๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปอยู่ในภพวินาศของเมืองแล้วก็ไปอยู่เข้าคุกเข้าตารางเกิดขึ้นได้นะครับผม ไปรวมกับอะไรรวมกับ4ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อริ ปุตตะสหัชชะนะครับผม เฮกันกับเพื่อนกับฝูง เกิดปัญหาเกิดขึ้นทำให้เกิดปัญหา ต้องมาแก้เพราะว่าเป็นดาวอริด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ก็ ฝากควบคุมนะครับผมดูแลนะครับผมเพราะว่าปัญหาไม่เกิดจะดีกว่า ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบริวารลูกหลานต่างๆนานานะครับผมไปทำผิดมาก็มีโอกาสที่จะดีๆที่จะเข้าคุกได้เลยทันทีนะครับผมณชั่วโมงนี้ ยิ่งไป เป็นราหูก็คือ ออกเต็มที่ คือเขาเรียกอะไรนะมาแบบลักษณะแบบ เพื่อนเฮมาแล้วก็เฮกันเต็มที่ ลากกันไปลากกันมามีปัญหาทะเลาะกันเปล่าๆนะครับผม หรือจะมีปัญหา 418ลักษณะของปากเสียง ลักษณะของผู้มีอิทธิพล พาล ทะเลาะกันเกิดขึ้นก็มีโอกาสนะครับผมตำรวจเข้ามาเขาก็เฮ้ยไปเจอกันที่โรงพักก่อนก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คือภาพรวมๆนะครับผมพอเข้าในเรือนตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมครับ ก็ถ้ายังไงครับผมก่อนจะจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับผมให้เป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคนอีกสักครั้งนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามที่รับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ